อย่ารักลูก เอามือออก
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ไม่ใช่เสือของเด็กมากเลย เออ
<laughs> มันนิ่งจังวะ
ได้อยู่นะนี่
นิ่ง
อ่านดิ
เลยอะ
ตาเสือ
มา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 
ตัวใหญ่มากตอนแรก
มันมีมือ
ปื้มเรียกดิ
เขาเรียกว่าอุ้งเท้าเขาไม่ได้เรียกมือลูก
ปื้มเรียกดิ
เท้า เย้
โอเคโอเค
เพื่อนนะเพื่อนนะน่ะเพื่อนเหรอครับ
เรียกมานี่มานี่สิ
เรียกเรียกเพื่อนเหรอเรียกเพื่อนเหรอ
น้องปื้มน้องปื้มน้องปื้มเรียกสมเสร็จดิ มานี่
เสียงดังเกินเกินหมู่เกินพวกกว่านี่
เลอเสร็จเลอเสร็จ
โอ้มานี่มานี่ บอกพี่ปื้มมานี่มานี่
เรียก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 เขาหันมาดิเรียกเขาหันมาดิ
มานี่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 อะไรมานี่
เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
เขาน่าจะมีป้ายมีอะไรบอกเราเนาะ
เออว่าเออจอดดูตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
เรียกร้องดังๆดิ
เขาบอกว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าห้ามยื่นมือเข้าไปในส่วนแสดง ห้ามปีน ห้าม เดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์มันจะทำร้ายเราเดี๋ยวมันจะตีมือเรา แล้วอันนี้เขาก็บอกห้ามโยนสิ่งของลงไป
ตอนนี้ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
มีมีมี
เดี๋ยวมันจะสกปรก
ถนนมีอะไร
ตัวนั้นนั่นน่ะ
ไปดูใกล้ๆไหม
สมเสร็จลูกสมเสร็จสมเสร็จ เออสมเสร็จลูกมันมีตาราง
หน้าตา
มันมีตาราง
นะ
ไปทางนู้นไปทางนู้นเพื่อมาดูสมเสร็จใกล้ๆแล้ว
อันนั้นจันทร์ถึงศุกร์เอ้ยวันนี้วันเสาร์นี่
อันนี้ชูช้างอันนี้ชูเสือ
เป็น Saturday Sunday
อันนี้ผลิต
โคตรนิ่งเลย โคตรนิ่ง
ต้องรอต้องรอบ่ายๆแล้ว
ผมเสร็จ
กำลังปรึกษากันจะไปไหนดี
มาดูทางนี้มาดูทางนี้
ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้
ขอเถอะ จะแว่ลงถนนเลยคนนี้
จับปูใส่กระด้งอยู่วันนี้
อันนั้นคงอะไรนะ โอ้นี่ไงมันใกล้ๆนี่นี่นี่เห็นไหมเรียกเขาสิ
เพื่อนนะลูก <laughs> เพื่อนมันน่ะเพื่อนสนิท <laughs> อ้วนจังเพื่อน
ข้างในข้างในกรงอะไร
ดูไกลๆนี่เหมือนตอนป้านอนเลยนะ
<laughs> เจ็บปวดที่สุดเลยคำนี้
เขาออกสื่อนะเนี่ยต้นหอมเข้าใจไหม
ออกสื่อนะเนี่ย
เออพูดอะไรให้เกียรติป้าหน่อย ไปดูไปดูใกล้ๆหอม